การตั้งค่าพื้นฐานหลังเข้าสู่บัญชีผู้ใช้ใหม่ ในระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการปิด UAC นะครับ หรือ User Account Control นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่รักษาความปลอดภัยส่วนหนึ่งของ Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งระบบนี้ก็จะทำให้เราได้ดูก่อนว่าโปรแกรมตัวไหนกำลังขอสิทธิ์ที่จะเปิดนะครับเราก็จะได้ตัดสินใจว่าเราจะยอมให้เปิดหรือว่าจะปฏิเสธไปนะครับ แต่ในบางครั้งมันก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับเรานะครับ เพราะว่าโดยปกติเวลาเราจะขอเปิดโปรแกรมใดๆ เขาก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนตลอดเลยนะครับ ทุกๆโปรแกรมเลย แต่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปปิดได้นะครับ ส่วนวิธีจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้เลยครับ ผมก็จะมาเริ่มต้นกันที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นเราก็จะกดปุ่ม Windows นะครับ หรือ Start Menu นั่นเองนะครับ
Start window. Search window. Search box edit blank.
ครับผมเมื่อช่องค้นหานะครับได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะพิมพ์ UAC นะครับผม U Uniform A Alpha C Charlie นะครับ UAC เลย
U. Let change change user account control settings. Control panel. Press right to switch preview.
นี่นะฮะ Change User Account Control Setting นะหรือว่า UAC นั่นเองนะครับ เราเจอเมนูแล้วก็กด Enter เข้าไปครับ
Unknown. User account control settings. Tell me more about user account control.
ครับผมหน้า User Account Control Setting นะครับ ก็จะขึ้นมา เดี๋ยวเราจะกดแท็บไปในส่วน Slider นะครับ เพื่อที่จะปรับในส่วนของระดับการควบคุมนะครับ กดแท็บไปเลย
Notification level. Slider.
หกสิบเจ็ด
นี่นะฮะ notification อ่า slider นะครับผมในส่วนนี้กดแท็บแค่ครั้งเดียวก็เจอแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับขึ้นหรือลงได้นะครับ ถ้าเรากดลูกศรซ้ายหรือลูกศรขึ้นนะครับ เขาก็จะสไลด์ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะเขาก็จะสไลด์ไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือสไลด์ขึ้นไป แต่ถ้าเรากดลูกศรล่าง แล้วก็ลูกศรขวาเขาก็จะระดับการความปลอดภัยเขาก็จะลดลงนะ เหลือศูนย์นะครับผมเดี๋ยวผมลอง ตอนนี้เขาอยู่ที่ หกสิบหก นะฮะ ผมจะลองกดลูกศรขึ้นแล้วกันนะ
Notification level, slider.
หนึ่งร้อย
Focused.
อ่านี่นะครับผม พอดีเขาจะไม่อ่านให้นะฮะผมจะต้องกดให้ตัว Screen Reader ช่วยอ่านนะครับ ก็กด Insert Tab นะฮะอ่าตอนนี้ก็เป็นร้อยแล้วนะครับ เป็นในส่วนของการควบคุมสูงสุดนะครับ ใครต้องการการควบคุมสูงสุดก็เลือกร้อยไปเลยนะฮะค่าปกติจะอยู่ที่ หกสิบหก นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดลูกศรล่างลงมาเรื่อยๆนะฮะ โอเค แล้วผมจะกดเช็คนะฮะ Insert Tab
Notification level, slider.
ศูนย์
Focused.
นี่ฮะ เป็นศูนย์แล้วนะครับผม ตัวสไลเดอร์เขาก็จะปรับมาที่การควบคุมต่ำสุดนะ หรือแทบจะปิดการควบคุมกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะปิด UAC นะครับ ให้เราเลือกที่ศูนย์นะฮะ สไลด์มาที่ศูนย์ จากนั้นก็กดโอเค อ่า กดแท็บไปนะ กดแท็บไปที่โอเค
OK button.
นี่นะฮะ จากนั้นก็กด enter ไปเลย
Secure desktop. User account control dialog. User account control. Do you want to allow this app to make changes to your device? User account control settings verified publisher. Microsoft Windows show more details. No button Alt N.
อ่า นี่นะครับผม ตรงหน้าที่เราคุ้นเคยนี่นะฮะ ก็จะเด้งขึ้นมานะฮะ หน้าในส่วนของ security ตรงนี้นะครับ จริงๆ เราก็แทบจะไม่ไม่ได้ฟังหรอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะฮะ แต่ตรงนี้ตัวหน้า security ตรงนี้เขาก็จะบอกว่านะฮะตัวโปรแกรมที่กำลังจะเปิดนะที่เป็นไฟล์ .exe นะครับ ก็เป็นโปรแกรมอะไรนะครับ ก็ในส่วนของผู้พัฒนาคือใครนะฮะ ถ้าเรารู้เราก็สามารถที่จะตอบยืนยันว่าจะให้เปิดนะฮะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็กด no นะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์จะมาโฟกัสอยู่ที่ no นะครับ อ่า เดี๋ยวเรากดแท็บไปดู
Show more details link.
show more detail นะก็คือโชว์รายละเอียดอื่นๆนะฮะ
Yes button Alt Y.
แล้วก็ปุ่ม yes
No button Alt N.
แล้วก็ no นะครับ มีแค่ สาม ปุ่มเท่านั้นนะครับ โดยปกติถ้าเราไม่ต้องการอ่านรายละเอียด เราสามารถที่จะกด alternate Y ไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่เขาขึ้นหน้าอะไรมารถตึ้งแบบนี้นะฮะ แล้วบางที Screen Reader อาจจะไม่อ่านนะ ให้เรากด alternate Y ไว้ก่อนนะฮะ อ่า เดาไว้เลยนะครับ หรือว่าถ้ากดแล้วมันกดไม่ได้นะครับ อาจจะลองกด alternate tab นะฮะ เผื่อหน้าต่างเขาอาจจะไปโฟกัสที่อื่นนะ ให้กด alternate tab มาให้เขาโฟกัสอยู่ที่หน้าต่างในส่วนของ user account control นะฮะ แล้วก็กด alternate Y เพื่อที่จะตอบยืนยันการเปิดโปรแกรมนะครับ บางทีคนตาบอดเราเองอาจจะต้องการเปิด Screen Reader นะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะเปิดเลยนะ เพราะเรามั่นใจอยู่แล้วว่า Screen Reader เราปลอดภัยนะครับ เพื่อให้มันมีเสียงอ่านหน้าจอขึ้นมานะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะกด alternate Y เลยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมต้องการที่จะปิด UAC นะครับ
Desktop list. Recycle bin.
อ่านี่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวหน้า UAC ก็จะถูกปิดไปนะครับ ผมจะย้อนกลับมาที่หน้า Desktop นะครับ ตอนนี้ก็ได้ถูกปิดไปแล้ว แต่เพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวผมขอไปดูตรง slider ในหน้า UAC ก่อนว่าเขาปรับเป็นศูนย์จริงหรือเปล่านะโอเค ผมกด Windows ขึ้นมา
Start window.
โอเค พิมพ์ UAC
U. Change user.
โอเค แล้วกดเข้าไปดู Enter เข้าไป
Un- user account controls.
แท็บไปที่ slider
Notification level. Slider.
ศูนย์
โอเค slider เป็นศูนย์แล้วนะครับ ก็ถ้าเราปิดในส่วนของ UAC แล้ว slider ต้องเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าใครต้องการที่จะเปิดแล้วปรับให้เป็นระบบสูงสุดนะฮะ การป้องกันสูงสุด ในส่วนของการควบคุม user ของเราก็เลือกเป็นร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอปิด
Desktop list.
หน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็นำไปลองใช้กันได้นะครับผมจริงๆแล้วในส่วน User Account Control ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ Microsoft ก็ทำมาไว้เพื่อสำหรับเราจะได้มั่นใจว่าโปรแกรมที่เรากำลังเปิดอยู่มันคืออะไรนะฮะ บางทีถ้าเราไม่มีการป้องกันตรงนี้ อาจจะมีหลายโปรแกรมที่แอบเปิดขึ้นมา โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกใช้กันนะฮะ แต่บางทีก็มันก็อาจจะสร้างความรำคาญ เราก็สามารถจะไปปิดได้นะครับ ก็นำไปทดลองใช้กันได้นะครับ หากว่าติดขัดยังไงก็คอมเมนต์หาผมนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ